ก็ถอยให้เราได้คุยกับน้องหรือเปล่า
น้องบอกว่าต้องรีบไปส่งใครวะ
ใครน้องรถเหรอ
หน่วย
ชาลอต 3 ทุ่ม
แล้วน้องจะเดินรูไหน
อันนี้เปิด
ไปอยู่ทางนู้นไปอยู่ตรงนู้นขอโทษเลยเปิดรูทุกคนเปิดรู
จ้าได้จ้ะที่รักจ๋าหนูเปิดให้แล้ว ไอ้ที่
เรียกที่รักทุกคนเลยแหละ
เขาไม่ให้ส่งอะไรอันนี้เขาบอกให้บอกหน่วยใช่ปะ
เอ้าอย่างนี้
จริงดิ
ใส่บูเดี๋ยวบูไม่เอามันใหญ่ เดี๋ยวบูมีคิวนะ นี่มีอีชุดเดี๋ยวหน้าทันเลยชุด
ไม่งั้นบูจะมีคิวนะ
บอก พี่ลี่ หรือว่าจะเอาอันนี้ได้เลย
สั่งเอา
อุ้ยขอบคุณ thank you
มีเหมือนกัน
จ้าน่ารักจ้าวันนี้น่ารักเนาะ
เอาดิสักที
ไม่เรา เฉยๆแบบน่ารักเนาะมันสีสันไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรในใจกัน
พี่ขวัญไม่มีบู
มีอยู่ในข้างใน
ฮะ เอาครับ
ไหนพี่
ไปก่อนนะ
bye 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 น้องชา bye bye เราไม่ต่อยกันนะ
หรือว่าจะขอให้ป้า
ไม่เดี๋ยวก่อน น้องชาขอ happy birthday ป้าก้อยหน่อยได้ไหม ไม่ต้องนี่แอปวิดีโอให้
ให้ birthday นะป้าก้อยขอให้รักหนูไปนานๆนะก็อย่านอกใจนะสองรักหนูรับสองรักหนูรับไหวและ10รักหนูไม่ไหวหรอก
ใครจะไปนอกใจลูกได้หรอ
ยังไม่ถึง10บอก
เฮ้ยพี่วินอีกแล้ว
พี่ลี่จริง
อยู่ไหนล่ะ
โอ้โห อุ้ย
นี่อยู่ข้างหลังเฮ้ยเถอะ
Day to you Happy birthday to you Happy birthday ไปไหนอะป้า
มีความสุขมากๆนะคะคุณก้อยก้าว
คนสวยตากล้องคนสวยตากล้องคนสวยตากล้องคนสวย
รอดูรูปสวยๆตลอดไป
เอ้ย เราจะไปไหนรอดวะ
ตลอดไปนี่คือห้ามไปไหนแล้วนะ
ใครจะไป
อวยพรขนาดนี้
ก้าวเจอกันปะ
เอ้ยเอ้ยมีแรงยกกล้องว่ะเอ้ย
ยกได้ยกได้ ตอนนี้เพราะแบงค์มึงร้อนมาก มึงลองจับดู
ขอรูปคู่หน่อยได้ไหมคะ
ไปแล้วก็ไปไหนไม่รอดแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะห่างหายกัน2-3
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรกู
ขอถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมคะ อิงหลอดนะคะสักแมนหนึ่งเดี๋ยวมันนะอีกนิดเดียวเลยกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว ทนหน่อยนิดเดียวแล้ว
กองทัพอิงหลอด
อิงหลอดอิงหลอด
มันเก็บไม่หมดมันเฟรมมันกว้าง
มาอยู่นี่
พวกหนูอยู่ได้ถึงอีก2 ปีเลยเนี่ย
เฮ้ย
ล้อเล่นค่ะ
น่าร
งั้นหลังจากวันันี้ไม่มี
ก
moment แล้วนะ
ไม่
เฮ้ย
เองก็ ไม่ได้มันต้องต่อ
ต่อชีวิต
บ้านกันดีๆนะเพราะว่ามันไกลมาก
มันต้องต่อชีวิต
จะไปกินหมูกระทะแหละ
จะไปกินหมูกระทะ
และยังขับรถเร็วด้วยถนนมันลื่นฝนตก
เดี๋ยวกินหมูกระทะก่อนนะ
อยู่ 60ฝนไม่ตกก็มีคนลื่น
วันนี้เหนื่อยไหมคะ
บอกคนนู้นเลย
โอเค
บอกใครอ่ะ
พี่ฟ้าบอกคนนั่งข้างบอกคนข้างค่ะอย่าขับเร็ว
บ้านดีๆนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าตรู่มาก
อย่าขับเร็วนะคะ อาจารย์รออยู่
ไปแล้วนะ
จ้า
บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะคะ
อย่าเพิ่งกลับใช่ไหม
พี่ชาเหนื่อยไหม เห็นสวยทุกวันเลย
เอ้ย
ไม่เอาหนูมีแล้วเก็บไว้เลย
เขาไปบายกัน มีหลายอันแล้วเหมือนกัน
ทำไมต้องเห็นวะ
นี่ไง
เร็วจัง
เนี่ยน้องหันไปบายบาย หน้าเหมือนกันเลย
เหมือนยืนอยู่ข้างหน้าจริงไหมเนี่ย
บ๊ายบายพี่ฟ้าเลย
บ๊ายบาย ชาลอตบายบายพี่ฟ้าด้วย
ไปด้วย
ไม่ออก
ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
เจออีกทีหนึ่งเดือนหน้า
ดีแล้วจะได้คิดถึงเว้นระยะไว้บ้าง
เอา เดินเดินเดิน
กลัวจะนอกใจพี่ฟ้านะเซ
รักพี่ฟ้าคนเดียว แอบเดินไปตอนไหนเนาะ แอบเดินไปตอนไหนเนาะ
เดินไปแล้วจ้ะ
ไหนเดินไปไหนแล้ว กลับแล้วใช่ไหม ขึ้นรถแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมันโดนทะเบียนรถ
เดี๋ยวกดเรียกแก๊ปแล้ว
เดี๋ยวก็เรียกด้วย
มึงจะเรียกไปไหนเอ่ยทะเบียนน้องสวยอยู่นะ
น้องไปไหนน้องขึ้นรถแล้วค่ะ อยู่ฝั่งไหนอะ
ฝั่งนู้นมา
ไม่ไหว
เขาถอยหลังอะมึง
โอ้โหถอยหลังอีก
เขาอยู่ไปตรงไหน
เขาอยู่ฝั่งไหนอะ ทุกคนคะขออนุญาตเงยขึ้นนะคะเดี๋ยวเห็นทะเบียนรถ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้ว เอาเดิน
ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่
ทุกคนคะมองท้องฟ้าไปก่อนนะคะเมื่อกี้
ถอยไหนอะลูกถอยตรงแล้ว กลับรถ
ตรงนี้ว่างค่ะ
หักกลับรถเลยลูก
บอกให้ยัง ไอ้กูเลยเสียวทะเบียน
นั่นแหละ
ชานั่งอยู่ฝั่งคนขับเป็นคนขับใช่ไหม
โอ้ย
นี่ เร็ว
บายบาย
บ๊ายบาย
เก่งที่สุดเลยขับรถเป็นด้วยอ่ะ
เก่งจังเลยขับรถเก่งจังเลย บ๊ายบาย ไปแล้ว